กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่เด้อ หม่องบ่อยู่บ่ไกลจากบ้านสาวธาตุเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มากินมาย่างมานอนเล่นอยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้อง ออกเรือตกปลาเนาะจ้ะพี่น้อง แคมปิ้งกินย่างกันเนาะกับครอบครัวอยู่นี่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่งเปิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เบิ่ง สวยงาม ทางพุ้นก็ไปบ้านพ่อปู่จ้ะพี่น้อง พุ้นละออกไปพุ้นเนาะจ้ะ ถนนเส้นนี้เนาะจ้ะพี่น้อง บางเทื่อสาวธาตุก็ยืนตกปลาหม่องหลังคาสีแดงหั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ความสวยงาม มื้อนี้ก็บ่แม่นหยังเลยพี่น้อง มาเบิ่งงานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เบิ่งงาน งามได้พี่น้อง ร่มรื่น อันนี้เอาไว้ให้คนเช่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ ต้นสนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ บ่รู้ว่าเรืออันนี้ให้เช่าหรือจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง สงสัยสิให้เช่าตกปลาแหละพี่น้อง เรือสองลำนี่เนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งเนาะจ้ะ สวยงาม งามเลยพี่น้อง เบิ่งภูเขา ส่วนเขาลูกนั่นถ้าขึ้นไปสุดเนาะจ้ะ สาวธาตุก็ได้ขึ้นไปนอนตั้งแคมป์เนาะจ้ะพี่น้อง ข้างหลังเขาลูกนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้น้ำกำลังขึ้นพี่น้อง สวยงาม ข้างหน้าหั้น โซนข้างหน้าหั้น ละแวกหั้นก็จะเป็น ฮ้องหยังอะ ก็จะเป็นแคมป์เนาะจ้ะพี่น้อง เป็นแคมป์ให้คนเช่าเบิดที่ขาวๆ จักหน่อยที่เห็นน่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง งามเด้ ผู้ใดถือโอกาสพักผ่อนหรืออิหยังนะ ให้มาแคมป์นี่เนาะจ้ะ แคมป์ใกล้ๆ บ้านสาวธาตุนี่เนาะจ้ะ ขับออกมาก็บ่ถึง 15 นาทีดอกพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ ใกล้สุดเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือภาพบรรยากาศเนาะจ้ะพี่น้อง ความสวยงาม สาวธาตุสิให้เบิ่งหม่องนี้เนาะจ้ะ เห็นบ่ รถแคมป์เขาเจ้าสิจอดนี่พี่น้องนี่ จอดตามป่า แล้วก็มีห้องน้ำ มีสาธารณะ มีหยังอยู่หั้นเต็มไปเบิดแล้วจ้ะ จนสุดตลอดแนวพุ้นละเนาะ จนทางเลี้ยวพุ้นละเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวธาตุสิแพนกล้องให้เบิ่งหลังขาออกไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่สาวธาตุสิให้เบิ่ง เอาไว้ย่างเล่นหม่องร่มรื่นเนาะจ้ะพี่น้อง ว้าว อุดมสมบูรณ์งามหลายเนาะจ้ะ นี่ อันนี้คือป่าสนเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ นี่คือป่าสน สวยงามเนาะจ้ะพี่น้อง ทางพุ้นก็จะเป็นบ้านปู่ของสาวทาสอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ขับออกไปพุ้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศความสวยงามรอบๆ อุดมสมบูรณ์จ้ะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นบ้านที่ว่าติดกับชายทะเลเนาะจ้ะพี่น้อง หิมะก็ยังอยู่ อยู่ยอดเขาพี่น้องเบิ่ง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนเนาะจ้ะพี่น้อง โรงเรียนที่ว่าชนบทโดยอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง บ่แม่นในตัวเมืองเด้นี่ ชนบทเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ชนบทแล้วก็เป็นที่พักผ่อน เป็นท่าเรือ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอ้ายไปเฮ็ดให้ ท่าเรือ งามบ่พี่น้อง งามเนาะจ้ะ สาวทาสสิมาแพนให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดต้องการพักผ่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ให้มานี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มา สาวทาสสิให้เบิ่ง นี่ไง นี่ หลังละประมาณ 800 แล้วก็ 1,000 ขึ้นอยู่นี่จ้ะพี่น้องเนาะ น้องฝนได้บอกว่าประมาณ 1,000 ก็มีเนาะจ้ะพี่น้อง งาม ในราคาเช่าเนาะจ้ะพี่น้อง 2 คืน 3 คืนก็สิมีส่วนลด คันเช่าหลายเนาะจ้ะพี่น้อง มา สาวทาสสิพาไปเนาะจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งความงามเนาะจ้ะพี่น้อง งามจ้ะพี่น้อง สมราคาอยู่หน่อย งามแฮง โอ้ย ขอโทษเด้อ ส่งอันนั้นไปให้ลาวเบิ่ง ลาวบอกว่างามแล้วว่ะ มันคือบ่ให้ มันคือบ่บอกเอ้ยแต่โดนน่ะนะ ว่ามันมี เอ้า ก็นึกว่าเพิ่นสิอยู่แต่ซุนดอนน่ะนะ เข้าใจบ่ ปั๊บแล้วบ่นี่น้อยได้แล้วแหละ โอเค โอเค ได้ คือบ่บอกพี่แต่โดนน่ะนะ เข้าใจบ่ เอาบอกก็อยู่นึกว่าเพิ่นก็อยู่แต่ซุนดอนเนาะ โอ้ งาม งามเลยเนาะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดอันนี้ของใหม่เด้เนาะ บ่เคยมาเห็นเด้เนาะ ว่าง่ายๆ เพิ่นเริ่มโละรุ่นเก่าออกแล้วเนาะ คือเนาะ เห็นซัมเมอร์เนาะ
มาครอบครัวนี่แหละนอนได้หลาย
โอ้ย แจ๋วเลย
สามคน สี่คนตรงนี้อีก
ลุยแล้วเนาะ นี่เนาะ เครื่องดูดฝุ่นเรามีให้อีกต่างหาก
ยังไม่ได้
บอก เครื่องดูดฝุ่นเรามีให้อีกต่างหากได้หน่อย จ้า อีก
แล้วเขาจะไปเบิ่งตึก
โอเคหน่อย โอเค เดี๋ยวให้จัดการ มีแต่พื้นอันนี้ก็นี่แหละ ให้เช็ดให้ พักหลายๆ ว่า โอ้ เราบอกว่างามแฮงไปหน่อยเอ้ย ป้าน้องจ๋าว่างามแฮง โอ้ กระจก ลืมเช็ดกระจกของเราเลย มาพี่น้องสาวทาสสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าข้างในเนี่ยคันผู้ใดอยากเช่าอันนี้หมองนั่งเล่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเตียงนอนเนาะจ้ะพี่น้องนี่สำหรับ family เนาะจ้ะพี่น้องเด็กน้อยนอนข้างบนพ่อแม่ก็นอนข้างล่างได้เนาะจ้ะพี่น้องนี่ก็เตียงเสริมนะดึงออกมาได้เด้อจ้ะพี่น้องในเตียง เตียงเนี่ยก็จะเป็นหมองนั่งกินข้าวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นั่งอยู่นี่ก็จะเป็นข้างหน้าจังซี่พี่น้อง มันจะงามจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ มีหมองนั่งเล่นให้อีกจังซี่เนาะจ้ะพี่น้องนี่ นี่ ก็มีครัวเนาะจ้ะพี่น้องมีครัวนี่ครัวมีทุกอย่าง ตู้เย็นเนาะจ้ะ เครื่องแก้วกาแฟแก้ววงแก้วไว้นะจ้ะพี่น้องเบิ่งแน่ นี่พี่น้องนี่ งาม นี่หมองนั่งเล่น นั่นก็ครัวเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็เตียงเสริมหรือ เอาไว้นั่งเล่นก็ได้นะจ๊ะ มีความร้อนให้พร้อม คันไฟไหม้ไฟหยังก็มีเครื่องฉุกเฉินให้อีกต่างหาก สวิตเตอร์ไฟก็มีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เป็นห้องนอน มีหน้าต่างน้ำเด้อพี่น้องเนาะนี่ ครบจบใน hytta อันนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำเครื่องทำความร้อนให้พร้อมนี่ เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ ที่ล้างมือห้องน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็สิได้อำลาพาจาก ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ สาวทาสพนมเมตต่างแดนแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ สิจบกับภาพบรรยากาศสวยๆ นี่จ้ะพี่น้องเนาะ งามๆ พี่น้อง นี่นะจ๊ะ